การไม่คาดฝันกลางเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ค่ำคืนที่ควรจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่กลับกลายเป็นค่ำคืนที่ทำให้ทั้งงาน ทั้งประเทศต้องหยุดหายใจ จากอุบัติเหตุเพียงเสี้ยววินาทีทำไมมันถึงกลายเป็นตำนานที่แฟนคลับพูดถึงไม่หยุด นี่คือโชว์ หรือบทพิสูจน์หัวใจศิลปินที่แท้จริงของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คืนนี้มักหมอลำนิวส์แอดมินสาวไอ จะพาคุณไปเจาะลึกทุกวินาทีของเหตุการณ์ปริศนานี้ ค่ำคืนที่ทั้งโซเชียลสะเทือน และจะไม่มีวันลืม เพราะมันไม่ได้จบแค่ภาพที่เห็นบนเวที เบื้องหลังของเสี้ยววินาทีนั้นคืออะไร ความจริงที่ไม่มีใครรู้กำลังจะถูกเปิดเผยในคลิปนี้ จากรอยยิ้ม เสียงปรบมือ ไปจนถึงความเงียบที่ปกคลุมทั้งฮอลล์ อุบัติเหตุครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทดสอบหัวใจศิลปินสาวน้อยเท่านั้น แต่มันยังปลุกพลังศรัทธาของแฟนเพลงทั่วประเทศ คืนนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปฟังทุกเสียงสะท้อน ทุกคำพูด ทุกคอมเมนต์ และทุกความรู้สึกที่ทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นตำนาน ค่ำคืนที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงจังหวัด แฟนคลับนับพันคนเบียดเสียดแน่นงาน เพื่อมาชมโชว์เปิดฤดูกาลสุดยิ่งใหญ่ที่รอคอยมานานเป็นปี เสียงปรบมือเสียงเชียร์ดังสนั่นตั้งแต่เพลงแรก ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งวินาทีนั้นเกิดขึ้น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ศิลปินดาวรุ่งขวัญใจมหาชน กำลังโชว์เต็มพลัง รอยยิ้มสดใสยังเปล่งประกายอยู่บนใบหน้า แต่แล้วจู่ๆรองเท้าส้นสูงพลิกกลางเวที เสี้ยววินาทีนั้น เสียงดนตรีดังต่อเนื่อง แต่แฟนคลับทั้งงานกลับเงียบกริบ ทุกคนแทบหยุดหายใจ ราวกับเวลาทั้งหมดหยุดนิ่งลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้คนทั้งงานยืนปรบมือกึกก้อง อุ๋งอิ๋งไม่ยอมถอยแม้รองเท้าจะพลิก เธอยังคงยืนหยัดร้องเพลงต่อด้วยรอยยิ้ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่แหละหัวใจของศิลปินตัวจริง จากวินาทีที่ทำให้คนทั้งงานแทบหยุดหายใจ กลับกลายเป็นวินาทีที่ปลุกพลังศรัทธาให้แฟนคลับนับพันคน ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่น ค่ำคืนนั้นกลายเป็นตำนานที่ทั้งงานและทั้งประเทศจะไม่มีวันลืม ในวินาทีที่หลายคนแทบหยุดหายใจ น้องหญิงหญิงและน้องวันใหม่ เพื่อนศิลปินบนเวที ไม่ลังเลแม้เสี้ยววินาทีเดียว พวกเธอพุ่งเข้ามาประคองอุ๋งอิ๋งทันที ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง ภาพที่เราเห็นไม่ใช่แค่การช่วยเหลือธรรมดา แต่มันคือความรัก ความผูกพัน และหัวใจที่เชื่อมถึงกันอย่างแน่นแฟ้นของครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับที่อยู่ด้านล่างเวที ตบมือให้กำลังใจดังกึกก้อง หลายคนตะโกนเรียกชื่ออุ๋งอิ๋ง บรรยากาศที่เครียดเมื่อครู่ กลับเต็มไปด้วยพลังของความรักและกำลังใจ เหมือนทุกคนทั้งงานส่งใจให้เธอ ให้ลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามอีกครั้ง คอมเมนต์จากแฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด บางคนบอกว่า นี่แหละน้ำใจของศิลปินตัวจริง อีกเสียงหนึ่งบอกว่า เจ็บแต่ไม่ถอย อุ๋งอิ๋งคือของจริง และหลายคนพูดพร้อมกันว่า หัวใจเธอใหญ่กว่ารางวัลใดทั้งหมด นี่แหละคือศิลปินที่เรารัก เพราะสิ่งที่คนทั้งงานได้เห็นในค่ำคืนนั้น มันไม่ใช่แค่โชว์ ไม่ใช่แค่เพลง แต่มันคือหัวใจของคนทำงานศิลปะที่รักในเวที รักในแฟนคลับ และรักในเสียงปรบมือที่ทำให้เธอไม่เคยหยุดก้าวไปข้างหน้า แม้จะเจ็บ แม้จะพลิกข้อเท้ากลางเวที แต่เธอก็ยังยืนหยัดแสดงต่อจนจบโชว์อย่างไม่ลังเล ภาพที่เราเห็นไม่ใช่แค่ร้องเพลงธรรมดา แต่มันคือบทพิสูจน์หัวใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ศิลปินสาวผู้ไม่ยอมให้ความเจ็บปวด มาหยุดความฝันและรอยยิ้มของแฟนคลับ เธอร้องเพลงต่อด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยพลัง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับเวทีคือชีวิตจริงที่ต้องก้าวข้ามทุกอุปสรรคให้ได้ นี่ไม่ใช่เพียงคอนเสิร์ต แต่มันคือเวทีแห่งศรัทธา ที่ศิลปินคนหนึ่งแสดงให้เห็นว่าคู่ควรกับคำว่าศิลปินในทุกลมหายใจ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมแฟนคลับทั้งงาน ถึงลุกขึ้นยืนปรบมือให้เธอ ไม่ใช่แค่เพราะเพลงไพเราะ แต่เพราะหัวใจที่แข็งแกร่ง และความทุ่มเทที่ศิลปินสาวคนนี้ มอบให้กับแฟนเพลงของเธออย่างสุดหัวใจ หลังจบงาน เพียงไม่กี่ชั่วโมง คลิปวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยืนหยัดสู้บนเวทีแม้จะเจ็บข้อเท้า ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลอย่างรวดเร็ว ยอดแชร์พุ่งทะยานเหมือนไฟลามทุ่ง คอมเมนต์นับพันหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุด บางคนบอกว่านี่คือตำนานที่ไม่มีวันลืม เพราะไม่ใช่เรื่องราวของเพลงเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องราวของหัวใจศิลปิน ที่แสดงให้เห็นถึงความอดทน ความรักในอาชีพ และความเคารพต่อแฟนคลับที่มารอคอยเธอด้วยหัวใจทั้งหมด บางคอมเมนต์บอกว่า อุ๋งอิ๋งไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่คือแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ เพราะภาพของเด็กสาวที่ยืนร้องเพลงจนจบแม้จะเจ็บปวดทำให้ใครหลายคนเชื่อว่า ไม่มีอุปสรรคใดจะหยุดความฝันได้ ถ้าเรามีหัวใจที่เข้มแข็งพอ ค่ำคืนนั้นจึงไม่ได้เพียงคอนเสิร์ตธรรมดา แต่มันคือค่ำคืนที่ทำให้ทุกคนได้เห็นพลังของศิลปินตัวจริง ที่ร้องเพลงด้วยหัวใจ และส่งกำลังใจกลับไปให้คนฟังทั้งประเทศ ในโพสต์ส่วนตัว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้เขียนข้อความที่ทำให้แฟนคลับทั้งประเทศซาบซึ้งไปตามๆกัน เธอขอบคุณแฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ และพลังเงียบที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอมา คนที่มอบมาลัยมอบกำลังใจให้ไม่เคยขาด อุ๋งอิ๋งเขียนด้วยหัวใจว่า ขอบคุณที่รักหนูมากมาย หนูจะมอบความสุขให้ทุกคนต่อไป ไม่ว่าหนูจะเจออะไร หนูจะยืนร้องเพลงให้เต็มที่ที่สุด เพราะทุกกำลังใจที่มอบให้ คือแรงผลักดันให้หนูไม่เคยหยุดฝัน ประโยคสั้นๆ แต่มันคือสัญญาจากศิลปินสู่แฟนคลับ สัญญาว่าทุกงาน ทุกเวที ทุกบทเพลงที่อุ๋งอิ๋งร้อง จะเต็มไปด้วยหัวใจ และความรักที่เธออยากส่งกลับคืนให้คนดูเสมอ นี่ไม่ใช่แค่โชว์ธรรมดา แต่มันคือบทเรียนครั้งสำคัญของหัวใจศิลปิน จากอุบัติเหตุเพียงเสี้ยววินาที ที่ทำให้คนทั้งงานแทบหยุดหายใจ สู่ตำนานที่คนทั้งประเทศต้องพูดถึงอย่างไม่รู้จบ เพราะในวินาทีนั้นเราไม่ได้เห็นแค่ความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่เราได้เห็นหัวใจของศิลปินที่แท้จริง หัวใจที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่น และความรักที่อยากส่งกลับคืนให้กับแฟนเพลงทุกคน แม้ร่างกายจะเจ็บปวด แต่จิตวิญญาณของเธอกลับแข็งแกร่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ นี่คือโชว์ที่เปลี่ยนจากความประทับใจสู่ตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย ตำนานที่บอกให้คนทั้งประเทศรู้ว่าคำว่าศิลปินไม่ได้อยู่ที่เสียงเพลงเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่หัวใจของคนที่ยืนอยู่บนเวที และคืนนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เธอคู่ควรกับคำนี้อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าเหตุการณ์ในค่ำคืนนี้เป็นเพียงอุบัติเหตุธรรมดา หรือมันคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในวงการลูกทุ่งไทยกันแน่ เสี้ยววินาทีที่ทุกคนเงียบกริบ เสี้ยววินาทีที่หัวใจแฟนเพลงเต้นแรง และเสี้ยววินาทีนั้นเองที่ทำให้ชื่อของเธอถูกจารึกไว้ในความทรงจำของคนทั้งประเทศ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของศิลปินคนหนึ่ง แต่มันคือเรื่องราวของหัวใจ ความมุ่งมั่น และกำลังใจที่ส่งต่อจากแฟนเพลงสู่ศิลปิน และจากศิลปินกลับคืนสู่แฟนเพลง คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลย มักหมอลำนิวส์ แอดมินสาวไอ จะเป็นกระบอกเสียงแทนทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกกระแสร้อนแรงก่อนใคร